สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะเกมอะไรวะ Spore นะผม <laughs> นะ ก็อยู่ใน part ที่ 13 นะครับ 14 นะฮะ น่าจะใช่นะครับ part ที่ 14 ก็วันนี้เป็นช่วงของการทำเขาเรียกว่าอะไรนะ วิวัฒนาการนะครับ เป็นช่วง อวกาศนะครับ ยุคอวกาศเราจะไปสำรวจอวกาศด้านนอกกันนะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้นะฮะ รับรองว่าเฟี้ยวฟ้าวมากครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ข้างบนนี้จะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะ แม่ โอเคนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรดีนะฮะ ก็มีแต่เกมเนี่ยที่พอถูถ่ายไปได้นะ <laughs> คือเกมอื่นยังไม่รู้ว่าจะ cast ยังไงดีนะครับ ก็เลย นะ ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเผื่อผมอาจจะได้เข้าไปแวะไปเวียนกับเกมนั้นบ้างนะฮะ อันนี้แล้วแต่ผมนะ <laughs> แต่คอมเมนต์มาด้วยก็ดีนะครับ จะได้มีตัวเลือกเยอะๆนะครับ โอเค ส่วนคอมเมนต์นะฮะ ดีขึ้นนะฮะ มันเยี่ยมมากเลยฮะ แต่ยังมีเม้นหนึ่งเม้นสองอยู่นะฮะ <laughs> ยังไม่รู้ตัวนะครับ ก็ค่อยๆ พิมพ์บ้างนะฮะ แสดงความคิดเห็นบ้าง แต่คนอื่นก็ คนที่ทำตามที่ผมบอกก็เยอะเหมือนกันนะครับ ดีแล้ว มันเยี่ยมมากเลยฮะ น้ำตาจะไหลอะเอ้ยทำไมหันกล้องมาแล้วจะมีนี่ตลอดเลยวะ ผมแม่งเฟี้ยวว่ะ โอเค ก็เริ่มวิวัฒนาการกันเลยนะกันนะฮะ โอเค บันทึกวิวัฒนาการ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมันก็พูดไปมั่วๆนะครับ แล้วก็ มันจะบันทึกทุกอย่างเลยว่าเราเสียอะไรไปบ้างนะครับ โห นี่เราใช้นี่ปุ๊บแม่งยึดได้เลย อันนี้จริงเราใช้ทีเดียวแม่งยึดเลยได้เลยเนี่ย แม่งเยอะ แหมเซ็งจริง โอเค ตรงไหนต่อ กดปุ๊บนะฮะ เป็นช่วงของสุดท้ายนะ เป็นช่วงวิวัฒนาการไปสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นครับ ขึ้นไปแล้ว อุ้ย โอ้โห มันซ่อมเร็วจังวะ แบบ <laughs> แล้วเหมือนกระบอกไม้ไผ่ <laughs> มันมีเหมือนหลุมนิดเดียวนะฮะ โอ้โห นี่ครับ การสร้างยานอวกาศนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ทำการสร้างเด็ดขาดนะครับ คือแบบมันจะเสียเวลาต่อการในนั่นมากเลย อ้าว ไม่มีเหรอ เฮ้ย แปลกนะเนี่ย ไม่มีครับ เฮ้ย มันไม่มีได้ไงวะ What the fuck มันต้องมีดิ อ้าวเวรและไม่มียานอวกาศนะฮะ ถึงเวลาต้องสร้างเอาเองแล้วครับผม โอ้โห แล้วแม่งเยอะมากอ่ะ นี่ โอ้โหยีดดู อะไรวะนี่ เฟี้ยวฟ้าวจริงๆ น่าจะเป็นส่วนเสริมที่ผมซื้อมาหรือเปล่า หรือว่ามีอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมทำการเร่งความเร็วเลยกันนะครับ ในการสร้างยานอวกาศนี้ไปโหลดปิ้ว อ๋อ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เป็นยานบินอันที่แบบอลังการมาก <laughs> คือแบบมันแบบแม่งเฟี้ยวเงาะมากครับ แบบแม่งใช้ได้อะฮะ ก็ <laughs> แต่งสีก็โลดนะครับ จะเอาสีอะไรดี โอ้โห แบบแม่งเท่แบบ ดูดีมีสไตล์มากครับ นะไม่รู้แต่งไปได้ยังไงเหมือนกัน เงินหมดกันเลยทีเดียวนะฮะ เรื่องนี้ผมถนัดมากเลย ไอ้เรื่องแต่งเละๆเนี่ย <laughs> ชอบนัก โอ้โห อุ้ยเท่โคตร เท่มากครับ ลายนี้ ลายสีม่วงหลอยเนี่ย เป็นอะไรที่มีสไตล์นะฮะ นี่ก็เท่เหมือนกัน เป็นลายเหมือนเอเลี่ยนนะฮะ ใช่ โอ้โห นี่ลายจุดเลย นี่น่าเกลียดนะครับ โอ้โห นี่หมูแดงเป็นแกงพะแนงเลยห่าน นี่แหละ โอ้โห นี่ออกลายปลาหมึกนะอันนี้ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย นี่สเน็กงูแน่นอนนะฮะ นี่โอ้ยน่าเกลียด ผมชอบลายสีม่วงน่ะ อันนี้ก็ได้นะ เท่ดีเหมือนกัน สีไม่รู้ว่าทำไมสีม่วงมันสวยนะครับ ในเกมนี้มันรู้สึกว่ามันแบบมันขลังนะแบบ เนี่ยดูดิฮะ โหแม่งเท่อะมีสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปกคลุมแบบมียานชื่อยานอะไรดีนะ ชื่อยานว่า นี่นะครับ โอโลแซดนะฮะ โอโลแซดโอโล นี่ชื่อสิ้นคิดอีกแล้วนะฮะ นี่ครับโอโลก่อนไม่เท่โอโลแซดอ๋อโอโลแซดมาแล้ว บอกเลยว่าเท่โคตรแงะเรียบร้อยฮะสวยงามมาก มา ก็จะถึงช่วงนี้ได้ก็ผ่านเวลามาเป็น10กว่า part นะครับ ก็ถึงเวลาที่จะจบเกมกันสักทีนะฮะยังมันยังไม่จบ อะไรอะเทพเจ้าของกาแล็กซี่วิวัฒนาการ อาชีพเป็นหรืออะไรสักอย่าง ความมุ่งมั่นของนักปราชญ์ เหมือนอาชีพเป็นนะโอ้ มนต์ขลังมาก เชน เนี่ยฮะผมไม่รู้ว่าไอ ที่ผมใส่ไปนี่มันทำอะไรได้บ้างนะก็เลยใส่ไปก่อน ในที่สุด อะไรวะ อารยธรรมของคุณประดิษฐ์ยานอวกาศสำเร็จแล้ว ในวันนี้แหละที่ฟ้าจะต้องสะท้าน ดินจะต้องสะเทือนโอ้โหอย่างนั้นเชียว จักรวาลทั้งจักรวาลอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นแต่ว่าคุณจะต้อง อะไร หัดขับเจ้านี่ให้เป็นเสียก่อนนะฮะซะก่อน อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้วงอวกาศยินดีต้อนรับสู่จุดสูงสุดของวิวัฒนาการด้านสุดท้ายที่อันตรายที่สุดคุณจะได้ควบคุมยานอวกาศและนำพาเผ่าพันธุ์สู่การ เป็นจักรวรรดิ มหาอำนาจแห่งกาแล็กซี่อันไกลโพ้นอันกว้างใหญ่ อันก็ว่ากันไปนะฮะ เมื่อตรวจวัดก้าวหน้านะอ๋อเหมือนเดิมครับอันนี้ตรวจวัดกันก้าวหน้า อะไรแผนเผื่อควบคุมการสื่อสารนะฮะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นแบบ มีคนสื่อสารอะไรเข้ามาก็ได้อยู่นะ นี่อะไร จริงๆด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะเด็กใหม่คุณทำได้ดีมาก เรากำลังเพิ่มเครื่องมือใหม่ให้ยานของคุณแต่รับรองว่า เสร็จทันก่อนคุณออกไปภารกิจแน่นอนนะ คุณเคยอะไรวะคุณเคยขับยานอวกาศมาก่อนหรือเปล่าไม่เคยเหรอ ไม่เหมือนกับการบินทดสอบ เพราะตอนนี้มีเผ่าพันธุ์ ฮามอยเซอร์แซดนะฮะ <laughs> ทั้งเผ่าของดาวไบซูริกี้นะฮะ ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ โอเคเยี่ยมเลย แต่ละเมืองบนดาว ไบวัก โดยปล่อยลูกแก้วเรืองแสงขนาดยักษ์เพื่อ ฉลองยานอวกาศลำแรกของเราคุณห้ามพลาดเชียวถ้าหากบินไปยังเมืองต่างๆทั้ง7เมืองเมื่อไปถึงแต่ละเมืองให้บินทะลุผ่านลูกแก้วอ๋อเหมือนเราเล่นแคปรถอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป้าหมายภารกิจเหมือนเดิมครับเป้าหมายตรงนี้นะครับ บินทะลุลูกแก้ว เรืองแสงที่ลอยอยู่เหนือเมืองทั้ง7นะครับผมสรุปให้แม่งเลย โอ้ยใช้ WASD ได้นะฮะในการบังคับยานแล้วก็ คลิกเมาส์ขวาค้างนะฮะ แล้วบวกลบคืออะไรเอ่ย อ๋อบวกลบนี่การบินแบบไอ้นั่นนะฮะ โอ้อย่างนี้เอง อ๋อบวกลบ บวกลบจะเป็นการลดขนาดยานนะฮะลดแบบ ใกล้ไกลดาวขนาดไหนแล้วก็ กิ้งเมาส์นะครับเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคเราขับประมาณนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะซูมได้หรือเปล่านะฮะ ซูมแบบไปเห็นยานชัดๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคถึงนู่นละไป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  แวบ เรียบร้อยครับ อ่ะมีผู้ติดต่อมาอีกแล้ว ดีมาก ดีมากพวกบินได้เฉียบอย่างนั้นอะไรบินได้เฉียบนั่นแหละรับรองว่าคุณต้องได้เป็นกัปตันเร็วๆนี้แน่ แล้วคุณต้องการให้ฉันทำอะไรอีกโอ้โหยาวชิบหายเลยตอนนี้คุณคือนักบินมือหนึ่งแล้วเราพร้อมให้คุณใช้เครื่องมือเจ๋งๆที่เราคิดค้นขึ้นมาสำหรับยานอวกาศของคุณตอนนี้เรากำลังหาทางสแกนพืชและสัตว์ ที่คุณจะพบระหว่างเดินทางนะดูเหมือนเครื่องมือนี้จะมาได้ จังหวะพอดีนะครับบันทึก นั่นแหละของสัตว์ชนิดนี้ DNA หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่าฮะ เสียหายพร้อมๆกับที่พวกมันเริ่มแสดงปุ๊บๆได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ สิ่งมีชีวิตที่ เข้าข่ายน่าสงสัยจะเรืองแสงประหลาดอยู่หาก ของคุณติดตั้งอุปกรณ์เรดาร์ไว้ซึ่งสามารถเปิดหรือปิดการใช้งานได้ใน หน้าต่างเครื่องมือโอ้โหยาวๆนะฮะอ๋อหน้าต่างเครื่องมืออยู่นี่นะครับ แผงควบคุมเครื่องมือหลักนะฮะหน้าต่างเครื่องมือของคุณ นั้นถูกจัด เรียงตามชนิดอ๋อนี่ครับชนิดพวก อะไรอะ อ๋ออันนี้แล้วแต่อ๋อแบบเลขหนึ่งเลขสองอันนี้แบบตามชนิดนะครับ นี่คืออะไร อะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเราหมุนกล้องไงอ๋อโอเค อะไรอะ ที่มันบอกใช่ไหมว่าจะมีอะไรอย่างนี้ กด Q ซัดถ้วยคลิกเมาส์ซ้ายค้างนะฮะ อ๋อมันตรวจ DNA นี่หว่า โอเคโอเค เยี่ยมมากนักวิทยาศาสตร์ของเราอยากจะวิเคราะห์ข้อมูล มือไม้สั่นแล้วและคุณต้องการให้ฉันทำอะไรต่อล่ะครับพี่น้องแพะให้ตายสิข้อมูลที่คุณได้มาจาก สแกนมีประโยชน์มากๆเลยแหละ เราแน่ใจแล้วว่าจะ อะไรวะจะควรทำการตรวจสอบสปีชีส์ต่อไปอีกนะฮะ ให้ลำแสงนำพาในหน้าต่างของ โอเคฮะ แผงควบคุมอันนี้น่าจะเป็นการ ดูดนะฮะ ดูดกลืนเขาเรียกว่าดูด สัตว์มาตรวจสอบนะฮะนี่ต้องดูดอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อันนี้ ดูด โอเค ได้สัตว์มาแล้วฮะ ปล่อยได้ไหม อ๋อ ดูตรงนู้น ดูตรงนู้น ตรงนู้นนะ มานี่หมดเลยพวกมึงอะ เหี้ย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  ดูต้นไม้ได้ด้วย ออม มีอีกไหม มีอีกไหม ดูซิแพ็คเครื่องมือ โอเค ดูเหมือนคุณจะเก็บตัวอย่าง ที่ถูกต้องมานะ เราอยากให้คุณเอาไปปล่อยไว้ในเมือง ใดเมืองหนึ่งของเรา เป้าหมายลำเลียงลงจากหน้าต่าง โอเค รับทราบนะครับ ก็ปล่อยยังไงวะ เลือกเป้าหมายนะฮะ เมืองนี้ คืออะไรครับ เครื่องมือที่ใช้อยู่ เครื่องมือที่กำลังใช้งานอยู่ จะปรากฏขึ้นที่มุมซ้ายบนของรูปยานอวกาศนะ กด EXC เพื่อยกเลิก โอเค อ๋อ เหมือนแบบ ถ้าเกิดเรากดนี้ผิดใช่ไหม แบบไม่ต้องการใช้แล้ว กด EXC ครับ มันก็จะเลิกออกมาเลย คือปริออกมา ปริออกมาเลยทีเดียวเชียวนะ คือเราทำการปล่อยสัตว์ออกไปนะฮะ เยี่ยม ปล่อยได้ทำไงต่อ มันก็เดินว่อนแถวนี้นะสัตว์อะ <laughs> What the fuck โอเค ทำได้ดีทีเดียว เด็กใหม่ คุณเอาตัวอย่างที่ดีมามากมากมาให้เราวิจัยนะครับ แล้วคุณต้องการให้ฉันทำอะไรต่อ ภารกิจเยอะจังเลย <laughs> ช่วงนี้นะ ดูเหมือนว่าตัวอย่างที่คุณได้มาจะ ป่วยและติดเชื้อไวรัส ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว นี่ถือเป็นเรื่องอันตรายสำหรับระบบนิเวศของเราทั้งหมดเชียวนะ แน่นอนว่าเราจะพยายามจัดการเรื่องนี้ตามความจำเป็นนะฮะ เราได้ติด อะไร มินิเลเซอร์สุดยอดไว้กับยานของคุณ มันเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะฮะ อ๋อ โอเค เลือกมินิ <coughs> เลือกมินิเลเซอร์ในหน้าต่างอาวุธนะ เล็งไปที่สิ่งมีชีวิตที่ อ๋อ เหมือนการโจมตีหรือเปล่าใช่ไหม แผนควบคุมอาวุธนะครับ ใช่ครับ เป็นการโจมตีนะฮะ แล้วก็ ย้ายไป เดี๋ยวมินิเลเซอร์ แล้วยิงแม่งโบด เราต้องยิงไอ้ตัวที่มันเรืองแสงนะฮะ รู้สึกจะมีตัว เผาแม่งเลย <laughs> โอ้โห ตัวนี้คุ้นๆนะฮะ มันยังไม่ทำอะไรเรานะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห รุนแรงมาก โอ้โห แล้วพลังแม่งเยอะมากอะครับ เฮ้ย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  อู้ เอ้า ยานระเบิด ยานโอโทเซต <laughs> สามารถรับรองความเสียหายเพิ่มได้อีกนะฮะ อ้าว ตายห่าเลย แต่เพราะแรงยืนสูงทำให้คุณยังไม่ตาย กลับไปที่โลกของคุณ <laughs> โดนไอ้เจ้านั่นจัดการทีเดียวตายเลยนะแม่งพ่นไฟได้ด้วยนี่กอซิลล่าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ผมดูเรื่องกอซิลล่าอยู่ใช่ไหมคู่วัน ควรเลยนะ คือตรงนี้ติดไปก็เท่านั้นนะถ้าเกิดเราไม่ทำการซื้อเนี่ย สร้างยานใหม่เร็วจัง โอเค แปลว่าเรา เผาแม่งเลยสัตว์มันไส้ พวกเป็นอันตรายนะฮะ แม่อีกตัวหนึ่ง ไปอย่างเผาแม่งเลยสัตว์ พวกเรากำลังเก็บไอ้นี่อยู่ เป็นไงบ้างทุกคน สุดยอดเจ๋งจริงๆคุณได้ทั้ง ความนับถือและความเชื่อมั่นนี่กูโดนยานระเบิดไปนี่มีความเชื่อมั่นเหรอ จากดาวเกิดของคุณเราอยากให้คุณควบคุมยานนี้แล้วพาเผ่าพันธุ์ของเราไปสู่เส้นทางการสำรวจและ ความยิ่งใหญ่ในการกาแล็กซี่นะฮะโอเค พูดพร่ำทำเพลงไม่ได้นะ แผนควบคุมการค้าขายนะอ๋อจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นน่าจะเป็นอะไร ไอพ่นเหรอซื้อนะครับ แพงนะเนี่ยกัปตัน เราเอาชุดนักบิน ออกมา ปักชุดได้แล้วยังไงวะ เราจะส่งคุณไปท่องโลกอวกาศท่องอวกาศนะเราขอแต่งตั้งให้คุณเป็นกัปตัน อ่ะฮะ เรียบร้อยครับเราได้ชุดอวกาศแล้วได้ไปโลดแล้วฮะชวิง เยี่ยมมากคุณได้รับเหรียญตาและเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นกัปตัน เนี่ย อะไรวะ คอลเลกชันภารกิจ โอ้มีด้วยวะ อ๋อเครื่องหมายเกียรติยศนะภารกิจและ ทำภารกิจต่างๆในอวกาศเพื่อรับเครื่องหมายเกียรติยศคุณจะได้รับมอบเครื่องมือใหม่ๆรวมถึงการแต่งตั้งและเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรต่อครับเครื่องมือใหม่ๆ จะถูกปลดล็อกเมื่อคุณได้รับ เครื่องหมายเกียรติยศนะฮะเมื่อปลดล็อกแล้วคุณจะสามารถซื้อพวกมันได้จากดาวบ้านเกิด อ๋อแบบเราทำความเชื่อใจแบบสร้างยศไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเขาก็จะผลิตเครื่องมือใหม่ๆให้เราไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ดีจริงๆนะขอนิวเคลียร์แล้วถล่มบ้านไหม นี่ยังมีพวก เอ้ยเครื่องมืออะไรไม่ เครื่องหมายมาเฟียเศรษฐกิจระดับ4หรือเครื่องหมาย การทูต เหมือนแบบ เดี๋ยวมันก็บอกเองครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรกัน นี่ครับเนี่ยเราจะได้เครื่องมือไปเรื่อยๆนะฮะนี่โอ้โห แบตเตอรี่อันนี้คืออะไร สามารถซื้อได้ เมื่อพบจักรวรรดิ ที่ขายนะครับ ซื้อที่ดาวอื่นเหรอวะ นี่ก็จะบอกพวกอาวุธนะโอเค กดลบนะฮะ หรือไม่ก็เลื่อนเอาเมาส์ขึ้นนะฮะ เลื่อนไปสุดๆเลย อุ้ยดาวสวยเนี่ย อุ้ยดาวเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อ <laughs> กี้ทำไมเอ้ย ว้าว what the fuck ไปไหนต่อครับ บินไปยังดาว ดาวนี้น่าจะมีคนอยู่นะฮะ แมป T1 เข้าไปแล้วนะ เอ้ยปลดตัวพสัญญาณ what the fuck bitch มีบางอย่างปรากฏอยู่ใน หน้าจอเรดาร์ของยานนะฮะ ชูจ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 ูสแกน เฮ้ยมาอะไรกันอะ โอ้ น่าจะเป็นยานของเผ่าพันธุ์อื่นนะครับ ในเคียบทำไมตอนนี้รู้สึกพูดเหมือนวิชาการมากในเคียบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ช่างมันนะ นอนซากยานอวกาศนี่นะ มีสัญญาณวิทยุแปลกๆส่งออกมาด้วย บินไปใกล้ๆ แล้วใช้เครื่องมือสแกน ไปแล้วกูไปแล้วฟิว แหมโอ้โห ดาวดวงนี้เหมือนดาวศุกร์ใช่ไหม ดาวพุธปะวะ น่าจะเป็นดาวพุธนะ จากโลกของเรามันจะมีอุณหภูมิที่ร้อนมาก แต่หลังดาวนี่จะเป็นอะไรที่เย็นเฉียบนะ ติดลบเป็น 700 กว่าองศาได้นะ 700เลยวะ 300 <laughs> องศานะ ใช้เครื่องมือสแกนนะครับผม นี่อะไรวะ สแกนตรงไหน นี่อ่ะ นี่เครื่องมือสแกนนะ มีไม่ใช่นะฮะ สแกนยังไงวะ ลืมไปแล้ว เนี่ย สแกนซากยาน สแกนไงวะ ไม่กี้ปะ Oh what the fuck อ่ะ อ้าว นี่ก็มาอยู่ดาวไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ เป็นที่วาร์ปไปดาวบ้านเกิด <laughs> โทษทีใช้ผิด ใช้ผิดอะ เดี๋ยวเราไปสแกนก่อนนะฮะ ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า โอ้ดาวเราดีน่าจะต้องปรับสภาพด่วนๆเลยนะฮะ สแกน สแกน สแกนน่าจะอันนี้แหละ เอาเมื่อกี้เราก็กดแล้วทำไมกดไม่ได้ ชิวิง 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 เมื่อกี้เป็นทางเลือกสุดท้ายก็คือการวาร์ปหลุมดำนะฮะ ขนาดช่วงแรกยังสร้างได้ขนาดนี้นะ มนุษย์ต่างดาว แต่ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตอื่นเลย อย่างกับว่าพวกเขา วาดแผนที่ลึกลับอะไรสักอย่างก่อนตาย เดี๋ยวก่อน ซากหัก พังได้อะไรวะ ได้เปล่งลำแสงออกมา ไหนอะ เปล่งลำแสงอะไร ตอนนี้เรากำลังสำรวจนะครับว่า อ๋อเราดูดซากยานออกขึ้นไปนะครับ อะไรวะ ขีปนาวุธเหรอ ขีปนาวุธและเครื่องยนต์ ท่องอวกาศ ถูกโปรแกรมด้วย พิกัดของดาวที่เราไม่สามารถระบุได้ ความเสียหายของซากยานนี้ดูเหมือนจะมาจากการต่อสู้นะฮะ ก็แปลว่าต้องมียาน ที่เผ่าพันธุ์อื่นมาโจมตีอันนี้จนร่วงนะฮะ ยานเหล่านี้คงจะถูกส่งมาจาก ดาวดวงอื่นเพื่อขอความช่วยเหลือนะ แปลว่า มีคนลุกลานดาวดวงนั้นอยู่ น่าสนใจมากนะฮะ ขอต่อเลยด้วยกันนะจ๊ะ part นี้ยาวมากจริง ยาวยาวยาวแทงตรงเป๊ะ กลับไปบ้านเกิดก่อน แหวบ หรือว่าเรากดตรงนี้ได้เลย เลื่อนลงไปนะฮะ ไปไหนอะ ออกจากระบบยาดาวนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวตัด part แค่นี้ก่อนดีป่ะ ผมว่าต้องตัด part ไปแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราต้องออกจากระบบ ดาวดวงนี้นะฮะ ออกไปเลยดีกว่าวะ ไม่ได้ดีกว่า <laughs> ให้ทุกคนลุ้นเอาเองนะครับว่าระบบ ดาวดวงนี้จะเป็นยังไงครับ เพราะว่าเกม Spore นี่เผ่าพันธุ์กับไอ้นี่จะไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะ แต่ละคนที่เล่นมานะ คือแต่ละคนจะ เจอกันไม่เหมือนกันเกือบทุกรายเลยครับ คือแบบมันจะแตกต่างกัน เราก็เลยจะ ลุ้นกันว่าตัวที่เราจะเจอนั้นน่ะมันเป็นยังไง แล้วก็ มี ยังไงบ้างในแบบ มีอำนาจยังไงบ้างนะ แต่ละเผ่าอะไรอย่างนี้ มันก็เลยเป็นเสน่ห์เกม Spore นะฮะ ผมชอบมาก นะ โอเค ผมว่าน่าจะจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยว part หน้าน่าจะเจอกับ ห้วงอวกาศเป็นกาแล็กซี่กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะมีดวงดาวเป็นพันล้านดวงนะฮะ ซึ่งเราต้องไปแต่ละดวงแล้วก็ไปหา เผ่าพันธุ์อื่นมาเป็นพันธมิตรกับเรานะฮะ โอ้โห ยาวเลยงานนี้ ยาวมากครับเกมนี้ คือเป็นเกมที่ยาวๆนะฮะ <laughs> โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้